สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพร Iceland Channel วันนี้เดินมาดูผักนะคะ มาเก็บผักจากธรรมชาตินะคะ นี่นะคะผัก เหมือนผักกระถินบ้านเราเลยนะคะ กระเฉด นี่ค่ะกำลังออกดอกสวยๆเลยนะคะ ดอกออกใบมัน นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆเลยนะคะ ยอดอ่อนๆมากเลยค่ะ เก็บ ผักกันดูสิดูสิวู้เยอะมากเลยเนี่ย ผักที่ให้ เรากินได้นะคะ ผักนี้เกิดออกธรรมชาติมันเกิดมาเองนะเนี่ย นี่นะคะ เรามาทำคลิปใหม่คลิปที่สองนะคะนี่ตอนนี้มันออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วนะคะ มันแก่เริ่มแก่แล้ว เราไม่ได้มาเก็บมันตอน อ่อนๆนะคะ เนี่ย แก่แล้วเนี่ย เสียดายนั่นมันแก่แล้วเนี่ย กินเหมือนกระถินบ้านเรานะ กระเฉดกระถิน เริ่มแก่แล้วนะคะ พากันเข้า มาเก็บกันนะคะ
แก่แล้วเนี่ย
แก่แล้ว ดูเจ๊เขามันเก็บเนี่ย
เอาละ
เจ๊เบน
แก่หมดแล้วไปกลับบ้าน
พากันมาหาเห็ดแต่มันเลยไม่ได้เห็ดไม่ได้ผักกระถินกัน ผักกระถินหากันผักกระถินนะคะ
ตัวแกทอดที่นู้นลงนี่ ไป ไป
สวนสวนแผสวนป่า อยู่ที่แพหอดนะคะนี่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  นี่นี่นี่ต้นมันต้นมันแก่แล้วเนี่ย อืม อืมออกดอกแล้วดอกสีม่วงสวยๆเลยเนี่ย